สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
ฟิลค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวชุดแป้งโดไอติมกันนะคะ นี่เป็นแบบนี้
ครับไหนขอดูหน่อยครับมันมีอะไรบ้างภายในหนึ่งกล่องนะฮะ
ภายในหนึ่งกล่องก็จะมีนี่ตามนี้
ด้านหลังจะมีแป้งโดใช่ไหมน้องฟิล
ใช่จ้า
ใช่ค่ะ
แล้วมีช้อนไอศครีมใช่ไหมที่เสียบไอศครีมแล้วก็ที่ปั๊มเหรอเป็นเครื่องเหรอ
เป็นเครื่องปั๊ม
จ้า
โอ้อยากเห็นแล้วดิแกะมาชมหน่อยแล้ว
นี่เรามาแกะกันเลย
เอาละดึงออกมาเลยลูกมีอะไรบ้าง
นี่เครื่อง
นี่
แป้งโด ก็อุปกรณ์ หมดแล้ว
มี3อย่างนะครับอยู่ในกล่องนะ แล้วก็มีวิธีผสมสีใช่ไหมครับอยู่ด้านหลังด้านข้างนะฮะวิธีผสมสีนะครับ ขาวแดงออกชมพูเขียวเหลืองออกเขียวอ่อนนะครับ แดงฟ้าออกม่วงนะครับมีวิธีผสมนะครับด้านข้างนะฮะภายในกล่องไม่มีอุปกรณ์นะครับ นะ ตามในรูปเลยนะครับเอาละแกะออกมาประกอบกันเลย
ก็
น้องฟิลแกะเลยลูก ของน้องฟิลมีแป้งโดกี่กระปุกลูก
ห้าสีจ้า
5 สีแกะออกมาเลยลูกเอามาวางเรียงไว้เลย พี่ฟิล์มจะประกอบถูกไหมเนี่ย
น่าจะถูก
น่าจะถูกนะครับ ถ้าประกอบไม่ถูกเราก็ดูตามแบบนะมีแบบมาให้เราดูอยู่
ในกล่องก็จะมีตัวปั๊มฐานแล้วก็แม่พิมพ์แล้วก็ไม้ไอติมแล้วก็แป้งโดค่ะ
แป้งโดมีกี่สีน้องฟิล
ห้าสีจ้า
มีสีอะไรบ้าง
สีขาว สีแดง สีฟ้า สีชมพู สีส้มจ้ะ
จ้างั้นเรามาประกอบกันเลยครับประกอบยังไงพี่ฟิล์มประกอบเลยลูก
นี่ใส่เข้ามาในรูนี้เลย แค่นี้เองก็ได้แล้ว
แค่นี้เอง
จ้ะ
ใช่
ง่ายจัง <laughs> งั้นเรามาลองเล่นกันเลยเดี๋ยว ไหนลองกดดูดิมันเป็นยังไงอ๋อดึงขึ้นแล้วจะประกบลองใส่ไปดูดิ
นี่ ประกบ เราจะเอาลายนี้ ใส่เข้าไปตรงนี้ ไง
กดอ๋อเขาจะปั๊มเองโดยอัตโนมัตินะครับ
ใช่
ลูกอมกันเลยนะคะ
นี่เสียบไปเลย
ปั้นเป็นแบนใช่ไหมแล้วเสียบไปเลยใช่ไหมลูกแล้วก็
ใช่ ฟิวเพิ่งกด แล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่อง
ใส่เข้าไปในเครื่องนะครับแล้วน้องฟิวก็กดแรงๆเลยลูกกดเลยออกแรงเยอะๆเลยลูกปึ๊ด
โอ้โหดูหน้า
ตึกตึก ปึ๊ก เอาละครับตอนนี้ผลิตเครื่องผลิตลูกอมออกมาแล้ว ว้าวสวยเลย
โอ้
นี่
ไหนขอดูหน่อยลูก ขอดูใกล้ๆหน่อยแล้ว โอ้โหทำได้จริงๆด้วยนะผลิตออกมาเป็น
ลูกอม
ลูกอม
ลูกอมสีเขียวเลยใช่ไหมลูก
ใช่จ้ะ
แล้วต่อไปเราจะทำอะไรกันดี
ตก
นี่ทำของตกแต่ง
หรอ
ด้านข้าง
ทำไอติมก่อนไหมเปลี่ยนบล็อกทำไอติม
เอาจ้ะ
ให้แกะออก
แกะนะครับก็ดึงออกเลยใช่ไหมลูก
ใช่
ดึงปึ๊กปึ๊กปึ๊กโอ้โหแล้วก็เปลี่ยน เอาละครับเดี๋ยวเรามาปั๊มไอศครีมเลยนะครับ
แล้วก็ทำให้มันเป็นแบนๆก่อนนะคะนี่ให้มันเป็นเหมือนรูปไอติม แล้วก็เสียบเข้าไปเลย นี่ ก็ฟิวกดเลย โอ้โห
<laughs> น้องหมดแรงแล้วอืดพี่ฟิล์มช่วยกด ตึ๊บเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ออกมาเป็นไอศครีมเลยป่ะลูก
จ้ะ
โอ้โห
ว้าวแกะส่วนเกินออก
โอ้ นี่
ไหน เอาละกาฟิวชิมลูก
กินเลย
<laughs> กินไม่ได้นะครับอันนี้เป็นแค่ของเล่นนะครับ ห้ามรับประทานใช่ไหมลูกเล่นได้อย่างเดียวใช่ไหมลูก
นี่หลุมที่เห็นตรงนี้นะคะมันเป็นของตกแต่งเต็มเลย นี่
แล้วเขาใช้งานยังไงอะลูก
ใส่ดินน้ำมันลงไป แล้วก็จะเป็นลูกขึ้นมาอย่างนี้ ใส่แป้งโดเนี่ย
ไหนทำให้ดูหน่อยแล้ว
แป้งโดมาเลย สมมติเราอยากได้ ลายอย่างนี้เราก็ใส่ลงไปเลย มันก็จะได้อย่างนี้ ได้หลายลาย ใส่ไปเลย มันเป็นวงกลม
แล้วไหนอีกทำรูปดาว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 
ดาว
ใช่ใช่อันเล็กก็ได้ลูก ไหนขอดูใกล้ๆหน่อย อ๋ออันนี้เอาไว้ทำตกแต่งหน้าไอศครีมใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
เนี่ยครับพอทำเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะครับไอศครีมที่น้องฟิลกับพี่ฟิล์มผลิตออกมานะครับ น้องฟิลทำอะไรครับลูก
เค้กจ้ะ
ตกแต่ง ทำเค้กเหรอลูก โอ้เล่นกันสนุกใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะครับนี่คือผลงานที่น้องๆทำกันนะครับ นี่พี่ฟิล์มโชว์เลยลูกไอศครีมนะครับหมุนหน่อยโชว์อีกฝั่งหน่อย ว้าวน้องฟิวอะลูกน้องฟิวทำอะไรได้ลูก
โอ้
อมยิ้มเหรอลูกอมยิ้มมันใหญ่เลยอะ ชอบไหมของเล่นชุดนี้
ชอบจ้ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
YouTube Facebook Happy Channel
Happy Channel เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะนี่
ฝากกดติดตาม Subscribe น้องๆด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ